เนื่องในโอกาสสัปดาห์วันมาฆบูชา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณเพื่อเสนอสาระและแนวความคิดที่เป็นประโยชน์ในทางปฏิบัติตามหลักการแห่งพระพุทธศาสนาโดยนำบทประพันธ์สาระธรรมะอันเป็นอมตะของพันเอกปิ่นมุทุกันต์อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบกและอดีตอธิบดีกรมการศาสนามาเป็นหลักในการเผยแผ่ธรรมะ บรรยายโดยจันทิมามุทุกันต์เชยสงวนตลอดสัปดาห์วันมาฆบูชาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้ ขอเชิญท่านติดตามรับฟังธรรมะจากรายการธรรมะรับอรุณได้ณบัดนี้
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ และเจริญสุขสวัสดีแด่ท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็ เป็นตามปกติของเราคือเราจะได้ฟังธรรมะ สามสิบนาทีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้รายการธรรมะรับอรุณก็ยังคงอยู่ในสัปดาห์แห่งการปฏิบัติธรรม ในโอกาสวันมาฆบูชา ครั้งนี้ก็นับว่าเป็น ครั้ง ที่สาม รายการที่สามของปีนี้ที่ดิฉันได้มีโอกาสนำ เรื่องราว ของ พระพุทธศาสนามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง วันนี้ก็ยัง คงจะเป็น เรื่องของ พระธรรมจากมาฆบูชาอยู่นะคะ คือวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ที่ เรากำลังอยู่ในสัปดาห์นี้ ก็คือวันมาฆบูชา เป็นวันที่เป็น แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา คือมีเรื่องของพระโอวาทปาติโมกข์ นั่นก็คือพระโอวาทของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เป็นทั้งคำสอนคำตักเตือน โดยเนื้อความโดยพยัญชนะ โดยอรรถะเหมือนกันหมดคือเป็นหลักธรรมเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงจึงตรัส เรื่องของการแสวงหาพรหมจรรย์ อุปมาเหมือนกับเรื่องที่ผู้มีความต้องการแสวงหาแก่นไม้ไว้ว่า บุคคลบางคน ปรารถนาจะแสวงหาแก่นของต้นไม้ที่ยืนต้น แต่เขาละเลยแก่นละเลยกระพี้ ละเลยเปลือก ละเลยสะเก็ด ตัดออกไปเพียงกิ่งและใบ เพราะความที่ไม่รู้จักว่าส่วนใดเป็นแก่นแท้ของต้นไม้นั่นเอง บางคนก็ถากเอาเพียงสะเก็ดของต้นไม้ไป ด้วยสำคัญว่าเป็นแก่นไม้ บางคน ถากเอาเปลือกของต้นไม้ไป ด้วยสำคัญว่าเป็นแก่นไม้ หรือบางคนก็ถากเอากระพี้ของต้นไม้ไป ด้วยสำคัญว่าเป็นแก่นไม้เหมือนกัน บางคน เลือกถากเอาแก่นไม้แล้วถือไป เปรียบด้วยกุลบุตรบางคน ออกจากเรือนบวชด้วยความศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลถึงพร้อมด้วยสมาธิ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ย่อมจะบรรลุโลกุตตรธรรมเก้าประการ คือมรรคสี่ ผลสี่นิพพานหนึ่ง เขาย่อมได้แก่นไม้ตามความประสงค์ พุทธศาสนิกชนผู้ที่แสวงหาพรหมจรรย์แสวงหาความหลุดพ้น พึงพิจารณาแล้วเลือกถากเอาแต่แก่นไม้ มุ่งตรงสู่โลกุตตรธรรม ด้วยการขวนขวายศึกษาประพฤติปฏิบัติ ตามพระสัทธรรม และพระโอวาทของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินตามรอยทางพระอริยสาวกทั้งหลายที่ท่านได้พบแก่นแท้ของพรหมจรรย์แล้ว พ้นแล้วจากทุกข์ทั้งปวง ในวัฏฏะ ใน วันมาฆบูชา คือวันเพ็ญเดือนสามมาฆฤกษ์นั้น นอกจากจะเป็นวันจาตุรงคสันนิบาตแล้ว ยังตรงกับ วันที่พระพุทธองค์ทรงปลงอายุสังขาร ณ ปาวาลเจดีย์ใกล้กับกรุงเวสาลี เพื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานในปีสุดท้ายแห่งพระชนมายุของพระพุทธองค์ ก่อนปรินิพพานได้สามเดือนอีกด้วย เพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้จึงเห็นความสำคัญของวันมาฆบูชาอย่างเต็มที่ ในวันนี้รายการของเราก็จะขออธิบายความหมาย อย่างละเอียดลึกซึ้งสักหน่อยหนึ่งจากพระโอวาทปาติโมกข์ฟังต่อจากเมื่อรายการที่แล้ว เนื่องจาก โอวาทปาติโมกข์นั้น พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงแสดงแล้วก็เปรียบเสมือนหนึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นคำสอนที่เกื้อกูลให้สัตว์ทั้งหลาย ดำรงอยู่ในทางสวรรค์และนิพพาน แม้ว่าจะเป็นพระโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่เหล่าบรรพชิต แต่คฤหัสถ์ผู้มุ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็สามารถที่จะน้อมนำเอาพระโอวาทนั้นมาประพฤติปฏิบัติตามได้ เพราะเหตุนั้นเอง จึงได้รวบรวม ความหมายโอวาทปาติโมกข์จากอรรถกถาในที่ต่างๆ ที่ได้มีอาจารย์ได้ขยายความไว้ในพระไตรปิฎกหลายต่อหลายเล่ม แล้วก็นำมาเรียบเรียงให้รับฟัง โดยที่จะได้น้อมนำเอาพระโอวาทนั้น มาได้อธิบายเพื่อความจะประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องดียิ่งขึ้น ในโอวาทปาติโมกข์นั้นกล่าวไว้ว่า ขันติ คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง คำว่าขันติ ก็ได้แก่ความอดทน ความอดกลั้น ความอดทนนั้นก็คืออดทนต่อความ ทุกข์ อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิวกระหาย อดทนต่อสัมผัสแห่งเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งปวง อดทนต่อการงานที่ต้องตรากตรำ ไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อย ไม่ท้อถอย หรือหมดกำลังใจ ทอดทิ้งธุระไปกลางคันได้ ส่วนความอดกลั้นนั้นก็คืออดกลั้นต่อถ้อยคำที่ถูกถากถาง เย้ยหยัน เสียดสี หรือหยาบคาย อดกลั้นต่อทุกขเวทนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตนเอง แม้อาจจะถึงชีวิต ก็สามารถทำใจให้วางเฉยได้ ส่วนคำว่าตบะก็ได้แก่ความมีใจที่เยือกเย็น ไม่เดือดดาล ไม่หุนหันพลันแล่น มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียร เพื่อกระทำกิจของตนให้สำเร็จบริบูรณ์ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ขันติ คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง ในข้อความของพระโอวาทปาติโมกข์ต่อไปนั้น บัญญัติไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสพระนิพพานว่าประเสริฐสุด คำว่านิพพานก็เป็นสภาพธรรมที่สิ้นจากกิเลสทั้งปวง เป็นสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์ ในวันวิสาขบูรณมี คือวันเพ็ญเดือนหก ณ โพธิบัลลังก์ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลพุทธคยา หลังจากที่ได้ทรงบำเพ็ญเพียรมานานถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป จึงได้ตรัสรู้อริยธรรมสี่ประการ คือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คำว่าทุกขอริยสัจนั้นทรงตรัสรู้ว่าความทุกข์ อันได้แก่ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเวทะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก และความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นความทุกข์ สรุปว่าอุปาทานขันธ์ห้า คือการเข้าไปยึดมั่นในรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ เหล่านี้เป็นทุกข์ ทุกขอริยสัจเหล่านี้เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ ในทุกขสมุทัยอริยสัจ ทรงตรัสรู้ว่าเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ได้ได้แก่ กามตัณหาคือความยินดีพอใจในกามคุณห้า คือหมายถึง รูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คือสัมผัส ภวตัณหาคือความยินดีหรือพอใจในภพ และอรูปภพ ที่ประกอบด้วยความเห็นผิดว่า โลกและวิญญาณเที่ยงไม่เสื่อมสูญ วิภวตัณหา ก็คือความยินดีพอใจที่ประกอบด้วยความเห็นผิดว่าตายแล้วสูญ ไม่มีการเกิดในภพใหม่อีก ทุกขะสมุทยะอริยสัจ เหล่านี้ก็เป็นธรรมที่ควรละ ทุกขนิโรธาอริยสัจทรงตรัสรู้ว่าการดับทุกข์และดับเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์โดยไม่เหลือ ไม่ให้เกิดอีก สิ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายมีอยู่คือพระนิพพาน ทุกขนิโรธาอริยสัจนี้เป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจ ทรงตรัสรู้ข้อปฏิบัติที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ ได้แก่อริยมรรค ที่มีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิคือมีองค์แปดประการ สัมมาทิฏฐินั้นคือความเห็นที่ถูกต้อง ได้แก่ความรู้ในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบได้แก่ดำริออกจากกาม ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา หมายถึงวาจาชอบได้แก่วจีสุจริตสี่ คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อคือเหลวไหลไร้สาระ สัมมากัมมันตะคือการกระทำชอบได้แก่กายสุจริตสาม คือเว้นจากปาณาติบาต เว้นจากอทินนาทาน เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาระ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบ ได้แก่การประกอบสัมมาชีพ เว้นจากมิจฉาชีพ สัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ได้แก่ เพียรระวังไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรกำจัดอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป เพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น สัมมาสติคือความระลึกชอบได้แก่สติในสติปัฏฐานสี่ประการ คือกายานุปัสสนา สติปัฏฐานสติ ที่ระลึกในกาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติที่ระลึกในเวทนา จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสติที่ระลึกในจิต ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสติที่ระลึกในธรรมทั้งหลาย สัมมาสมาธิก็ได้แก่สมาธิในปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานด้วย ในสังขยุตตนิกาย คือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ที่พระเชตวันวิหารว่า บรรดาทางทั้งหลาย ทางมีองค์แปดนี้เท่านั้นประเสริฐสุด เพราะเป็นทางที่ดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน เป็นทางที่ไปให้ถึงความสิ้นกิเลส ทางอื่นย่อมไม่มี เธอทั้งหลายจงดำเนินไปในทางนี้ เพราะเหตุว่าเมื่อเธอดำเนินไปตามรอยทางนี้ เธอย่อมพ้นจากเครื่องผูกของมาร จากธรรมที่สุดแห่งทุกข์ในวัฏฏะได้ ก็รอยทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต ที่ทรงดำเนินไปแล้วก็คือมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเถียว ตถาคตได้ดำเนินตามแล้วซึ่งหนทางนั้น จึงได้รู้ยิ่งซึ่งชาติ ชรา มรณะ รู้ความดับโดยไม่เหลือ แห่งชาติหรือชาติ การเกิด การแก่ ความชรา มรณะ คือความตาย นั่นคือนิพพาน ของ การที่เรารู้ซึ่งข้อปฏิบัติที่ทำให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่ง ชาติความแก่ ชรา ความเกิดความแก่และความตายนั้น คือมรรคที่มีองค์แปดนั่นเอง พระพุทธองค์จึงตรัสสรรเสริญพระนิพพานไว้ว่าเป็นธรรมอันประเสริฐ ต่อไป จะได้กล่าวถึง ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต คำว่าทำร้ายผู้อื่นนั้น หรือที่เรา เห็นได้ชัดๆคือการเบียดเบียนผู้อื่น ได้แก่การกระทำทุจริตสาม คือหนึ่งกายทุจริต ได้แก่การกระทำฆ่าสัตว์ อทินนาทาน ลักทรัพย์ และกาเมสุมิจฉาจาระ ประพฤติผิดในสามีหรือภรรยาของผู้อื่น ข้อสองก็คือวจีทุจริต ได้แก่เจตนาที่จะกล่าวมุสา คือพูดเท็จ ปิสุนาวาท คือการพูดส่อเสียด คือฟังความข้างนี้แล้วนำไปบอกข้างโน้น เพื่อทำลายคนฝ่ายนี้ หรือฟังความจากข้างโน้น แล้วนำมาบอกข้างนี้ เพื่อจะทำลายคนฝ่ายโน้น ให้สองฝ่ายนั้นเกิดความแตกแยกกัน พรุสวาทก็คือการกล่าวคำหยาบ ทำให้ไม่เป็นที่รักของผู้อื่น สัมผัปปปวาทะ ก็คือการพูดเพ้อเจ้อ เลวไหล ไร้สาระ คือพูดไม่ถูกการ ไม่ถูกเวลา เป็นคำพูดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ประการที่สามคือเรื่องของมโนทุจริต ได้แก่ อภิชยา คือเพ่งเล็ง อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน พยาบาท คือมีจิต คิดผูกโกรธ คิดร้ายผู้อื่น และมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดจากหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เชื่อหลักของกรรม และเห็นว่าการให้ทานไม่มีผลเป็นต้น ทุจริตสามเหล่านี้ย่อมทำให้ศีลของตนพินาศลงได้ คำว่าบรรพชิตนั้นหมายถึงนักบวชในพระพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นบรรพชิตจะต้องประกอบด้วยธรรม เจ็ดประการ คือหนึ่งไม่มัวเพลิดเพลินหมกมุ่นอยู่กับการงาน อย่างเช่นเย็บจีวร หรือทำบริขารต่างๆจนไม่มีเวลาที่จะเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัย และบำเพ็ญสมณธรรม สอง ไม่เพลิดเพลินในการคุย สาม ไม่เพลิดเพลินในการหลับนอน สี่ ไม่เพลิดเพลินในการคลุกคลีกับหมู่คณะ ห้า ไม่ตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาลามก หก ไม่คบกับคนพาลเป็นมิตร และเจ็ด ไม่ทอดธุระที่จะบำเพ็ญเพียร เพื่อให้บรรลุคุณวิเศษชั้นสูงขึ้นไป พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ผู้ทำร้ายผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนสัตว์อื่น ก็ไม่ชื่อว่าสมณะเช่นกัน คำว่าเบียดเบียนนั้นหมายถึงการกระทำที่ทำให้สัตว์อื่นถึงแก่ความตาย ความทุกข์ทรมานเจ็บปวด โดยที่สุดแม้สัตว์เล็กๆ สัตว์น้อยๆ อย่างเช่นพวกเหลือบยุงเป็นต้น และถึงแม้จะไม่ทำร้าย ไม่ฆ่า แต่เบียดเบียนด้วยการกักขังจองจำ ก็ยังได้ชื่อว่าเบียดเบียนอยู่นั่นเอง เพราะยังไม่สงบจากการเบียดเบียน คำว่าสมณะก็คือผู้สงบจากกิเลส ผู้ที่ได้ชื่อว่าสมณะจะต้องเป็นผู้มีศีลสำรวมในพระปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร คือสำรวมไปในที่ที่จะไป เป็นผู้ที่เห็นภัยในโทษ แม้มีประมาณเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ทรงจำธรรมที่ท่านได้ฟังมา สะสมธรรมที่ฟังไว้แล้ว ว่าธรรมเหล่าใดงามในเบื้องต้น ธรรมเหล่าใด ท่ามกลางงามในที่สุด แสดงพรหมจรรย์หมายถึงอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ กล่าวธรรมนั้นแก่ผู้อื่นได้คล่องแคล่ว พิจารณาเนื้อความของธรรมนั้นได้อย่างปรุโปร่ง เป็นผู้มีความเพียร ทำให้กิเลสสิ้นไป ดังนี้ชื่อว่าสมณะ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ผู้เบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าสมณะ การเว้นจากบาปอกุศลทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เว้นจากการกระทำบาปอกุศลทั้งปวงด้วยศีล เพราะศีลเป็นเบื้องต้นแห่งการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อเว้นจากการกระทำทุจริต ก็จะประพฤติสุจริต อันมีแต่ความสะอาดกาย สะอาดวาจา สะอาดใจ ท่านกล่าวว่าศีลที่บุคคลรักษาดีแล้ว ย่อมนำชื่อเสียงและความสุขมาให้ กลิ่นแห่งศีลย่อมฟุ้งขจรไปได้ทั้งทวนลมและตามลม จิตของผู้มีศีลถึงพร้อมย่อมโน้มไปสู่นิพพานสมบัติ ผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ย่อมได้รับอานิสงส์อยู่ห้าประการดังนี้ คือหนึ่งย่อมประสบกองโภคสมบัติใหญ่ สอง เกียรติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งขจรไป สาม เข้าไปสู่สังคมใดๆย่อมมีความองอาจไม่เก้อเขิน สี่ ไม่หลงทำกาละ ห้า จากโลกนี้ไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เว้นจากบาปอกุศลทั้งปวง นอกจากนี้พระพุทธองค์ทรงสอนให้กระทำกุศลทุกอย่าง มีทานกุศลเป็นต้น คำว่าทานก็แปลว่าการให้ การเผื่อแผ่แบ่งปัน การเสียสละของตนเองเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น การให้ก็มีสองอย่างด้วยกัน คืออามิสทานและธรรมทาน อามิสทานนั้นคือการให้ด้วยวัตถุสิ่งของที่ควรให้ ควรแบ่งปัน ควรเสียสละ ได้แก่ปัจจัยสี่ คือจีวร รวมทั้งเครื่องนุ่งห่มต่างๆ บิณฑบาตรวมทั้งอาหาร เครื่องบริโภค เสนาสนะที่อยู่อาศัย คิลานะเภสัชคือยา รักษาโรค และวัตถุทานอีกสิบอย่างด้วยกัน ซึ่งได้แก่ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักอาศัย และประทีป ให้ด้วยการบูชาคุณความดี คือถวายสงฆ์ หรือให้ด้วยความเมตตา อนุเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ ด้วยเจตนาที่ดีทั้งสามการ คือบุพเจตนา ก่อนให้มีจิตยินดีที่จะให้ มุญญาจนะเจตนา ขณะที่กำลังให้ย่อมมีจิตเบิกบานผ่องใส อปราประเจตนา คือเมื่อให้แล้วก็ยังมีความชื่นชมยินดีในการให้นั้น วัตถุทานที่บุคคลให้ด้วยเจตนาที่ดีทั้งสามการนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นทานที่มีผลมากและมีอานิสงส์มาก พระองค์ทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ด้วยวัตถุสิ่งของนี้ว่า การให้ข้าวหรือน้ำชื่อว่าให้กำลังวังชา การให้เครื่องนุ่งห่ม ก็ชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะ การให้ยานพาหนะก็ชื่อว่าให้ความสุข การให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้ดวงตา และการให้ที่อยู่อาศัยก็ชื่อว่าให้ทุกอย่าง คือให้ทั้งกำลัง ผิวพรรณ ความสุข และดวงตา ส่วนคำว่าธรรมทานนั้นคือการให้ธรรมเป็นทาน ภิกษุที่แสดงพระธรรมเทศนา ชี้แจงให้ผู้ฟังเห็นกรรมและวิบาก คือผลของกรรม จำแนกธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล แจกแจงให้เห็นว่าธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนติเตียน หรือธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้บุคคลสมาทานให้สมบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ชื่อว่าให้ธรรมเป็นทาน คฤหัสถ์ที่กล่าวธรรมที่ได้ฟังมาแล้วได้ศึกษามาแล้ว ให้ผู้อื่นได้รู้เรื่องตาม ก็เปรียบเสมือนกับได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ดังนั้น จึงถือว่าเป็นการฟังธรรมและได้บุญกุศลถึงที่สุด นอกจากนี้ในบรรดาครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนศิษย์ให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมที่ดี หรือพ่อแม่ที่สอนบุตรหลานของตนบริวารของตนให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าก็ดี เหล่านี้ก็ชื่อว่าให้ธรรมเป็นทานทั้งสิ้น ในอรรถกถากล่าวไว้ว่าทานเป็นเบื้องต้นแห่งการขัดเกลากิเลสคือความตระหนี่ สอนให้เป็นผู้มีจิตใจเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี ท่านก็เปรียบทานเหมือนกับแผ่นดินใหญ่ เพราะว่าแผ่นดินเป็นที่ตั้งแห่งสิ่งของทั้งปวง ทานก็เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ทานเป็นเหตุแห่งความสุขทั้งหลาย ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทานเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญาและเป็นที่ตั้งแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ผลของทานย่อมนำเกิดในสวรรค์ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้ทำกุศลให้ถึงพร้อม